สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูเหมียวนะคะจะพามา เรียนเกี่ยวกับ กิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยการเรียนรู้เรื่องหนูน้อยนักอ่านนะคะโดยวันนี้คุณครูเหมียวจะมาสอนเกี่ยวกับ ใบงานคณิตศาสตร์กันค่ะในเรื่องของจำนวนคี่ นะคะจำนวนคี่คี่แบบนี้นะลูกไม่ใช่แบบที่เป็นเข้าห้องน้ำนะคะอ่ะ จำนวนคี่คืออะไรล่ะจำนวนที่นับทีละสองนะคะแล้วเหลือเศษต้องเหลือเศษด้วยนะคะเหลือเศษหนึ่ง อย่างเช่น
เกมในสควิดเกมไหมคะ ที่กับคู่อะค่ะ
อ่าใช่แต่อันนี้เราจะเป็นจำนวนคี่กันนะคะคือถ้ามีเศษเหลือแปลว่าอันนั้นคือจำนวนคี่ยกตัวอย่างเช่น ยีราฟหนึ่งตัวมีคู่ไหมคะยีราฟมีคู่ไหมยีราฟตัวเดียวเนี่ยมีคู่ไหม
หรือคู่ คู่ คู่ที่ ค่ะค่ะ ค่ะ
ยีราฟตัวเดียวมีคู่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะมีอยู่ตัวเดียวแปลว่าเขาเป็นจำนวนคี่นะคะอ่ะต่อมา
ไม่มีค่ะไม่มี ไม่มี
เลขสามเป็นจำนวนคี่ไหมคะ
ค่ะ
จับคู่กันสองหนึ่งสองและเหลือเศษอีกหนึ่งก็คือสาม
ไม่
อันนี้เรียกว่าจำนวนคี่นะคะก็คือเวลาเราเอาเลขมาจับคู่กันแล้วจะเหลือเศษเสมอ
ค่ะ ที่ เส้น
นะคะอย่างอ่าเลขสามเป็นจำนวนคี่ก็คือ เลขอ่ะแพนด้าตัวที่หนึ่งกับแพนด้าตัวที่สองจับคู่กันและแพนด้าตัวที่สามไม่มีคู่นะคะก็คือเป็นจำนวนคี่นะคะ ต่อไป เลขห้านะคะเลขห้าเป็นจำนวนคี่นะคะก็คือแพนด้าอ่าไม่ใช่แพนด้าปลาวาฬสี่ตัวนะคะปลาวาฬสี่ตัวจับคู่กันปลาวาฬตัวที่หนึ่งปลาวาฬตัวที่สองเป็นคู่กัน ปลาวาฬตัวที่สามปลาวาฬตัวที่สี่เป็นคู่กันแต่ปลาวาฬตัวที่ห้าเนี่ย
ไม่มีคู่แสดงเป็นเลขคี่เข้าใจปะ
มันเหลือเศษฉะนั้นเลขห้าเนี่ย
ถ้ามีคู่ไม่
เป็นเลข คี่
สองคู่ไหม
นะคะ โอเคนะคะ
คู่สี่
อ่านึกว่า
อ่ะโอเคค่ะ ต่อไป
หก มีคู่ไหมมี
ดอกไม้
เจ็ดมีไหม
กระถางดอกไม้
ไป เลขเจ็ดนะคะเป็น
ไม่มี
เป็นคี่
เลขคี่นะ
เจ็ดเลขคี่
เห็นไหมคุณปลาหมึกจับคู่กันหกตัวนะคะมีคู่แต่เลขเจ็ดของเราเนี่ยไม่มีคู่นะคะอ่ะยกตัวอย่าง ปลาปลาหมึกตัวที่หนึ่งปลาหมึกตัวที่สองจับคู่กัน ปลาหมึกตัวที่สามปลาหมึกตัวที่สี่จับคู่กันตัวที่ห้ากับตัวที่หก มีคู่จับคู่กันตัวสุดท้ายหมายเลขเจ็ดของเราไม่มีคู่อยู่ตัวเดียวนะคะเราเรียกแบบนี้ว่าจำนวนคี่นะต้องมีเศษเหลือนะคะคือเวลาจับคู่กันแล้วไม่ลงตัวนั่นเองนะคะ หรือเลขเก้านะคะ เลขเก้า ก็เป็นเลขจำนวนคี่นะคะ สังเกตนะ
เก้าเป็นคู่หรือเป็นคี่
ว่า กระต่าย
ทำไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
กระต่ายเก้าตัวนะคะ
นี่
จะมีเศษเหลืออยู่
ยังไม่เข้าใจหนูยังไม่เข้าใจ
หนึ่งตัวนะคะ
หนึ่งนี่เป็นคี่ไหม หนึ่งเป็นเลขคี่ป่ะ
อ่ะโอเคค่ะ กระต่ายนะคะ กระต่ายตัวที่หนึ่งกับกระต่ายตัวที่สองนะคะ จับคู่กัน กระต่ายตัวที่สามกับสี่จับคู่กัน กระต่ายตัวที่ห้าตัวที่หกจับคู่กัน ตัวที่เจ็ดกับตัวที่แปดมีคู่เป็นคู่กัน แต่ตัวที่เก้าเนี่ย มันไม่มีคู่ มันอยู่โดดเดี่ยว แปลว่ามันคือจำนวนคี่นะคะ ฉะนั้นเลขเก้าจึงเป็นจำนวนคี่นั่นเองอ่ะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะอ่าเลขที่เป็นจำนวนคี่ก็จะลงท้ายด้วยเลขเหล่านี้นั่นเองนะคะ เป็นเทคนิคการจำนะแบบง่ายๆนะคะ เป็นจำนวนคี่ที่แทนด้วยตัวเลขเหล่านี้นะคะ ทั้งหมดที่มีตัวเลขเหล่านี้ลงท้ายนะคะ คือจำนวนคี่นั่นเอง เช่น หนึ่ง
เหมือนเข้าห้องน้ำเลย
สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็เป็นอ่ะพอเราไล่ไปเป็นเลขเลขลำดับต่อไปนะคะอ่ะเลขที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดลงท้ายด้วยเลขหนึ่งใช่ไหมคะ เหมือนอันนี้ อันที่ลงท้ายด้วยเลขเหล่านี้ก็คือเลขคี่ ฉะนั้นสิบเอ็ดที่ลงท้ายด้วยหนึ่งก็คือเลขคี่ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสาม
ขี้
สิบสามลงท้ายด้วยเลขสามก็คือเลขคี่
ขี้ ขี้ ขี้
สิบห้าเป็นเลขคี่ไหมคะ
ขี้
อ่าเก่งมาก สิบเจ็ดล่ะ
ขี้ ขี้ค่ะ
สิบแปดล่ะ
ขี้ขี้ค่ะ
สิบแปดใช่หรือเปล่า
คู่ครับ
อ่าสิบแปดเป็นจำนวนคู่นะคะ
คู่ครับ
ฉะนั้นไม่ใช่จำนวนคี่ และสิบเก้าล่ะ
คู่ค่ะ ขี้ค่ะ
คี่
พี่ครับ
อ่าถูกต้องค่ะ เป็นจำนวนคี่นะคะ เทคนิคการจำนะคะเด็กๆ เลขที่ลงท้ายด้วย
สิบ
เลขเหล่านี้นะคะ
เอ็ด
คือเลขจำนวนคี่ได้แก่เลข
เอ็ด สาม
หนึ่ง
สามสิบเจ็ด
สาม ห้า เจ็ด เก้านะคะหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะคะ จะลงท้ายด้วยเลขเหล่านี้ถือว่าเป็นจำนวนคี่ทั้งหมด คราวนี้ได้เวลาที่เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาเลยค่ะ
แล้วไป
ใบงานอันนี้นะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะ
แล้วค่ะ
อ่ะ ให้เด็กๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งกันนะคะ ว่าคำสั่งเขาให้ทำอะไร คำสั่งนะคะคือจงระบายสี นะคะให้เด็กๆหยิบสีมาหนึ่งสีนะคะหรือจะระบายหลายสีก็ได้นะคะจงระบายสีเลขที่เป็นจำนวนคี่ นี่นะคะจำนวนคี่แล้วนำเลขคี่มาเขียน ที่เส้นบรรทัดฉะนั้นก่อนที่เราจะเขียนเราจะต้องระบายสีก่อนนะคะ ให้เด็กๆนะคะเตรียมสีขึ้นมาทุกคนเลยค่ะและเริ่มทำเลยนะคะอย่างที่คุณครูเหมียวบอกจำนวนคี่คือจำนวนที่เวลาจับคู่กันแล้วเหลือเศษนะคะก็คือไม่มี
คุณครูคะหนูมองไม่เห็นครับ
อ่าเราสักครู่นะคะลูก โอเคยังคะ รอสักครู่หนึ่งค่ะลูก
ยังค่ะ
อ่าโอแป๊บหนึ่งนะคะ
เห็นแล้วครับ
อ่าโอเคค่ะเห็นหรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ
อ่าโอเคค่ะให้นักเรียนนะคะ
ค่ะทำไปให้แต่เมื่อวาน
อ่าเตรียม เปิดหน้าใบงานที่เป็นรูปหัวใจเป็นรูปหัวใจรูปหนอนเลยนะคะ
ยังไม่เห็น เห็นแล้ว
ครู เห็นแล้วครับ
ทำไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
อ่าถ้าคนไหนทำแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรรอเพื่อนนะคะคนไหนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ
คุณครูครับมันใกล้เกินค่ะ
ค่ะครูเหมียวตั้งใจค่ะเพราะว่ายังไม่อยากให้ดูคำตอบนะคะ อ่า
ก็เขียนชื่อจริงกับนามสกุลเรียบร้อยแล้ว
อันนั้นเขียนตอนอ่าแปลเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณครูเหมียวรอดูของของหนูนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเพื่อนบางคนยังไม่ได้ทำเลยนะคะลูกอ่ะมา อันแรกนะคะเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งเป็นเลขจำนวนคี่คุณครูเหมียวว่าเออเคที่ลบให้หน่อยค่ะลูกเคที่
เหมือน
อ่ะเดี๋ยวครูเหมียวลบให้ก็ได้ค่ะอ่ะโอเคนะคะห้ามเขียนหน้าจอแล้วนะอ่ะเลขหนึ่งเป็นจำนวนคี่ให้ระบายสีนะคะ แบบนี้ หนึ่ง สองใช่ไหมสองใช่ไหมสองเลขสองมีสองนิ้วจับคู่กันได้ไม่มีเศษแปลว่าเลขสองไม่ใช่จำนวน คี่นะคะฉะนั้นเราไม่เอาเราจะไม่ไปแตะเขานะคะหมายเลขสาม ชูเลขสามขึ้นมาสิคะนักเรียนเลขสาม เลขสามมีสามนิ้วจับคู่กันสองนิ้วเหลือเศษหนึ่งนิ้ว ฉะนั้นเลขสามเป็นเลขจำนวนคี่ให้ระบายสีเลยค่ะ อ่ะต่อไปมีใครตอบครูเหมียวได้ไหมคะว่าเลขจำนวนคี่อันถัดไปคือเลขอะไร
ห้าค่ะ สี่กับห้าเหมือนเหมือน
ห้าค่ะ
อ่าเลขห้า
กับ สี่ห้าหกเลยค่ะหมายเลขสี่ห้าหกในตระกูลเกมอ่ะ
เก่งมากค่ะอ่าเลขห้านะคะชูนิ้วมาห้านิ้วจับคู่กันหนึ่งกับสองสามกับสี่ เลขห้าไม่มี
ครูคะหนูเสร็จแล้วครับ
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนนะคะ
ครูครับหนูเสร็จหมดแล้วครับ
ถ้าเสร็จแล้วหนูคัดชื่อให้เรียบร้อยนะคะอ่ะต่อไปเลข เจ็ด ใช่ไหมคะเลขเจ็ดนะเห็นไหมมันจะห่างกัน
สิบเอ็ดไม่ต้องระบายเลย
ใช่เลขหกไม่ต้องระบายเลยนะคะอ่ะเห็นไหมว่ามันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ เว้นที่เว้นที่นะคะอันที่เว้นที่คือเป็นจำนวนคู่นะหนึ่งสามห้า
เจ็ดแล้วเลขอะไร เลขเก้า
เจ็ดไม่ใช่เหรอ
เจ็ด เลขหนึ่งคือเลขอะไรคะ
เจ็ดแล้วก็เก้า
เจ็ดแล้วก็
สามห้าสาม
เจ็ดเสร็จแล้วก็เก้าเลขเที่ย
เก้าค่ะ
อ่าเก้าให้ทุกคนระบาย
เลขต่อไปเป็นเลขเก้า
หนูระบายห้า
สีเลขเก้าเลยนะคะเลขเก้านะ อ่าเด็กๆน่าจะเริ่มรู้แนวแล้วเห็นไหมว่าลักษณะคือจะเป็นระบายสีเว้น
สิบเอ็ด
เว้นเนาะเป็นแบบหัวใจที่ระบายสีกับหัวใจที่เว้นไว้เด็กๆก็น่าจะรู้แล้วว่าเลขถัดไปต่อไปนี้นะคะเป็น
เอ็ดครับ สิบเอ็ดครับ
เลขอะไรเนาะอ่ะให้ทุกคนระบายสีเลยนะคะอ่ะเก่งมากค่ะปุณสิบเอ็ดเลขที่ของปุณ
เอ็ดครับ สิบเอ็ด
นี่
นั่นเองนะคะถูกต้อง
เนี่ยค่ะมีคนเปิดไมค์อยู่สี่คนค่ะ
เก้าเลขหนู
เก้า
อ่าผู้ปกครองกรุณาปิดไมค์นะคะเสียงมันจะแทรกเข้า
เลขคี่
เก้าหนูเลขที่ถูกต้อง
มานะคะ อ่าโอเคค่ะ
เลขเก้าหนู
ต่อไปเลขอะไรคะลูก
เก้าเลขหนู
สิบเอ็ดแล้วก็เลขอะไร
สิบสามค่ะ
อ่าสิบสามให้เด็กๆระบายเลขสิบสามอ่าเด็กๆน่าจะเริ่มรู้แนวแล้วนะคะว่าเลขคู่กับเลขคี่ดูยังไงนะคะ
สาม
แล้วก็สิบเอ็ด
อืมใช่
สิบเอ็ดสิบสามแล้วต่อไปเลขอะไรคะ
เก้า สิบเอ็ด
สิบห้าค่ะเลขของหนู
อ่าถูกต้องค่ะโดนัทเลขที่สิบห้าของโดนัทนะคะเป็นเลขจำนวนคี่นะคะอย่างที่บอกนะคะวิธีการดูนะถ้าเลขเริ่มสูงขึ้นให้ดูให้ดูว่าเวลาเลขลงท้ายนะลงท้ายด้วยเลขที่อะไรบ้างอ่าก็คือหนึ่ง
สิบเจ็ดครับ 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 สิบเจ็ดครับ
สาม ห้าแล้วก็เจ็ดอย่างที่ปุณบอกนะคะคือสิบเจ็ดนั่นเอง แล้วเลขต่อไปล่ะคะ
สิบเก้าครับสิบเก้าครับสิบเก้า
สิบเก้าอ่าเลขสิบเก้านะคะแบบนี้นะ
เก้า
เลขสิบเก้านั่นเองค่ะ นะฉะนั้นเลขยี่สิบใช่ไหมเลขยี่สิบใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าฉะนั้นเราไม่ระบายสีไม่ใช่นะคะอ่า
ไม่ใช่ครับ
คนไหนระบายสี
เลขที่ ค่ะ
อ่าคนไหนนะคะยังระบายสียังไม่เสร็จรีบระบายนะคะ
เลข
อ่าวิธีการดูนะคะคือเลขที่ลงท้ายด้วยหนึ่ง สามห้าเจ็ด เก้านะคะเหล่านี้นะคะคือเลขจำนวนคี่ทั้งหมดนะคะ ส่วนอันที่เว้นว่างไว้นะคะคือจำนวนคู่นั่นเองนะคะ อ่ะโอเคค่ะ ส่วนใหญ่น่าจะทำกันได้เนาะอ่ะเดี๋ยวคุณครูเหมียวขออนุญาตลบนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆอย่าลืมนำตัวเลขที่เราระบายสีเมื่อกี้ลงมาคัดตรงเส้นบรรทัดให้สวยงามแบบนี้นะ เด็กๆเห็นจุดเล็กๆไหมคะ ตามจุดเล็กๆ ตรงนี้นะคะ คือจุดที่ให้เด็กๆเติมนะคะ จะได้ไม่เบี้ยวนะอ่ะเด็กๆค่อยๆคัดให้สวยงามแบบที่คุณครูเหมียวคัดลงลงในเส้นบรรทัดเลยนะคะ เลขหนึ่งเขียนตรงๆนะคะ หักขึ้นแล้วก็ตรงมาแบบนี้นะคะ เลขสามเวลาโค้งให้ยึดตรงกลางบรรทัดไว้ โค้งครั้งที่หนึ่งมาหยุดอยู่ที่ตรงกลาง และโค้งครั้งที่สองก็คือให้สิ้นสุดที่บรรทัดล่างนะคะ แบบนี้ เช่นเดียวกันกับเลขห้านะคะ เวลาเขียนเลขห้าให้สวยงาม ขีด ขีดหัวของเขานะคะ ไล่ไปตามบรรทัดบน จากนั้นขีดลงมาตรงๆ แค่ถึงตรงกลางนะคะ แค่ถึงตรงกลางยึดตรงกลางไว้ และโค้ง โค้งตวัดโค้งนะคะ จนถึงบรรทัดเส้นด้านล่างนะคะ อย่าให้เกินนะ เลขเจ็ดนี่ง่ายมากนะคะ เหมือนกันเขียนหัวเขานะคะ ไล่ไปตามบรรทัดบน แต่ว่าให้ขีดไปทางขวานะคะ แล้วก็จะเขียนทะแยงหรือจะโค้งๆนิดนึงเหมือนในตัวอย่างก็ได้นะคะ แบบนี้นะ แต่ห้ามเขียนตรงๆลงมานะ ต้องเอียงนิดนึงนะคะ จะได้เป็นเลขเจ็ด เลขเก้านะคะ เลขเก้าเขียนลักษณะนี้นะคะ อ่าใช่ อุ้ยสวยมากเลยค่ะลูก โดนัทดีมาก อ่ะ โดนัทเขียนให้ครบนะคะ เลขสิบเอ็ดนะคะ อ่ะดูเลขที่มีสองหลักเพิ่มเติมนะคะ ตั้งแต่เลขสองหลักขึ้นไป ตั้งแต่เลขสิบเอ็ดนะ สังเกตนะคะว่าเขาจะลงท้ายด้วยเลขที่เป็นเลขคี่จำนวนข้างหน้าทั้งหมดเลย สิบเอ็ดก็คือเลขหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูเหมียวใช้ดินสอโยงให้ดูนะคะ สิบเอ็ดลงท้ายด้วยเลขหนึ่งแบบนี้นะคะ ต่อไป สิบสาม สิบสามลงท้ายด้วยเลขสามก็คือเลขนี้นะคะ ต่อไป สิบห้า สิบห้าก็คือเลขห้านั่นเอง วิธีการจำนะง่ายนิดเดียว สิบเจ็ดลงท้ายด้วยเลขเจ็ดนะคะ ก็คือเลขนี้ แล้วก็สุดท้ายนะคะอ่าเลขเก้าของเราก็คือสิบเก้าลงท้ายด้วยเลขเก้า
ครูเหมียวครับ เสร็จแล้วครับ
อ่าดีมากค่ะเดี๋ยวคุณครูเหมียวรอตรวจนะคะ
ครูเหมียวครับเสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะ เอาให้สวยงามเลยนะคะ คนไหนไม่สวยคุณครูเหมียวจะให้คัดใหม่นะ โอเค ส่วนใหญ่ก็น่าจะทำกันได้เนาะ
ชื่อจริงกับนามสกุลด้วย
อ่ะ คำตอบก็จะเป็นราวๆนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเหมียวขยายให้ดูนะ นะหลังจากที่เด็กๆทำแบบนี้แล้วนะคะ สวยงามแล้วนะ ให้เด็กๆเขียนชื่อนะคะ ด้านล่างนะ ขีดเส้นบรรทัดด้านล่างนะ แบบนี้ แล้วคัดให้ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ
ที่จริงคุณเหมียวมีน้องหนูด้วย
แล้วก็อ่าใช่ อุ่นใจครูเหมียวให้แท็กชื่อไปแล้ว ฉะนั้นหนูต้องคัดให้เป็นแล้วนะคะลูก แล้วก็ตรงวงกลมมุมขวาบนให้เด็กๆใส่ตัวเลขนะคะใส่เลขที่นะ
หนูเลยค่ะ หน
ใส่เลขที่ให้สวูยงามเลยนะคะลูก โอเคค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ใบงานคณิตศาสตร์นะคะ เป็นไงกันบ้างคะวันนี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับจำนวน
ขอออกจากซูมไปเลยนะคะ
คี่นะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าคนไหนยังไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยรอดูคลิปได้นะคะ หรือยังงงๆดูคลิปอีกรอบหนึ่งได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะคุณเหมียว
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ